สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรียนภาษา Python ด้วยตัวเองนะครับ ผ่านตัวของ ChatGPT ปัจจุบันนะครับภาษา Python เป็นที่นิยมมากนะครับ เนื่องจากใช้ในในหลากหลายงานเนาะอย่างเช่นในงานของ Data Science นะครับ Data Analytics เอ ไอ Machine Learning นะครับ อ้างอิงนะครับจากหลักสูตรปริญญาโทนะครับออนไลน์ของทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที ยู เอ็กซ์ เอส เอ นะครับจะตกอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยไม่เก็บหน่วยกิตนะครับ ถ้าเก็บหน่วยกิตก็จะตกอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท หากเรามาหาเรียนเองนะครับ โดยมากตามบทความต่างๆ หรือว่าตาม YouTube เนี่ยก็จะเป็นทางทฤษฎีซะส่วนมากนะครับ หรือถ้ามีแบบฝึกหัดก็จะมีแบบฝึกหัดเล็กๆนะครับ จะไม่ค่อยมีโปรเจกต์ใหญ่ๆให้ฝึก แล้วปัญหาอีกอย่างนึงก็คือต่อให้ทำโปรเจกต์ออกมาเนี่ย การจะหาคนมาตรวจให้เราเนี่ยค่อนข้างลำบากเลยนะ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าปัจจุบันนี้ด้วยความที่ Generative เอ ไอ เนี่ยมันพัฒนาไปมากนะครับ เราสามารถที่จะเรียนภาษา Python ด้วยตัวเอง แล้วยังมีอาจารย์ส่วนตัวเป็นที่ปรึกษาของตัวเอง คอยวิจารณ์โค้ดวิจารณ์งานของเราอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะครับว่าจะใช้วิธีทำอย่างไร การสร้างแผนการเรียนส่วนบุคคลนะฮะ โดยเฉพาะคนในวัยทำงานที่จะต้องทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะมีปัญหาในการแบ่งเวลาการเรียนนะครับ ซึ่งเทคนิคในการเขียน prompt เนี่ยเราจะต้องทำการกำหนดเงื่อนไขต่างๆ ที่เป็นกิจวัตรของเราก่อน หลังจากนั้นเราจึงวางแผนการเรียนเวลาอุปกรณ์ และเนื้อหาต่างๆ แต่ที่เราต้องเรียน ขั้นแรกนะครับให้เราไปทำการเลือกตัวของ แล้วเลื่อนลงมาในส่วนของ Made by OpenAI ตรงนี้จะเป็น Custom นะครับที่ทาง OpenAI เนี่ย Custom ให้เราแล้วครับให้เราเลือกในส่วนของ Data Analysis หลังจากนั้นนะครับในช่องของ prompt เนี่ยให้พิมพ์ตาม prompt เมื่อสักครู่นี้นะครับ อย่างผมนะครับทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเก้าโมงถึงสี่โมงแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยมีเรียนเนาะวางแผนการเรียนนะครับแล้วแต่ละอาทิตย์เนี่ยผมอยากรู้ว่าผมจะต้องเตรียมตัวเรียนอะไรบ้าง เวลาอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้นะครับแล้วผมก็อยากนอนวันละแปดชั่วโมงด้วย เราต้องระบุให้ละเอียดลงไปอย่างนี้นะครับ เพื่อที่ว่าตัวของ ChatGPT เนี่ยจะได้กำหนดตารางเรียนให้เราอย่างมีประสิทธิภาพ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง แล้วนี่นะครับก็เป็นสิ่งที่ ChatGPT สร้างให้เรานะครับเขาก็บอกเราก่อนเนาะว่าจุดประสงค์เนี่ยที่เราตั้งไปเราคืออะไรนะครับ ว่าการวางแผนเรียน Python ของเราเนี่ยมีกำหนดการแน่นอนนะครับ และอยากจะนอนวันละแปดชั่วโมงนะครับ ดังนั้นจะต้องวางแผนอย่างรอบคอบโดยไม่กระทบกิจวัตรประจำวัน เขาก็แนะนำว่าเวลาเรียนเนี่ยเราควรใช้เวลาหลังเลิกงานและเรียน ดังนั้นเวลาเรียนอาจกินเวลาวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ แผนการเรียนก็ให้แบ่งเป็นส่วนๆนะครับ เช่น พื้นฐาน Python การใช้งาน library ต่างๆ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือคอมพิวเตอร์นะครับ อินเทอร์เน็ต แล้วก็โน้ตบุ๊ก การนอนหลับก็คือนอนละแปดชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างแผนการเรียนซึ่งเราพบว่ามันยังไม่ละเอียดมากพอ เราสามารถให้ตัว ChatGPT นะครับ ขยายแผนการเรียนเพิ่มเติมได้ พิมพ์ไปว่าขอแผนการเรียนอย่างละเอียด หลังจากที่เราได้ใส่บอกว่าขอแผนการเรียนอย่างละเอียดนะครับ เราก็จะพบว่าอย่างสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยก็จะบอกว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสศุกร์ทำอะไรนะครับ เสาร์อาทิตย์ทำอะไรนะครับ ทำทั้งหมด สี่ สัปดาห์ด้วยกัน ซึ่งจริงๆแล้วนะครับในส่วนของการศึกษาในเรื่องของพื้นฐานนะอย่างในตัวของการติดตั้ง Python การตัดสินใจการวนซ้ำลูปต่างๆเนี่ย ถ้าสมมุติใครนะครับที่อาจจะฟังจากในคลิป YouTube ยังไม่ค่อยเข้าใจเนี่ย ผมก็แนะนำหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ซึ่งผมใช้เองนะแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยเป็นหนังสือเล่มนี้นะครับ ลองไปซื้อกันมาดูนะครับ ก็จะช่วยขยายนะครับในส่วนของเนื้อหาให้เข้าใจได้มากขึ้น ต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องส่งโปรเจกต์นะครับ แล้วก็มีคนคอยตรวจมีการตรวจโปรเจกต์ให้เราเพื่อฝึกฝีมือของเราให้คล่องมากขึ้นนะครับ ซึ่ง ChatGPT สามารถช่วยเราในส่วนนี้ได้ ตรงนี้ผมได้พิมพ์ไปว่าขอโปรเจกต์นะครับในเรื่องของการโครงสร้างข้อมูล เขาก็จะแนะนำเรามาเลยนะครับว่าในระบบโครงสร้างข้อมูล Python เนี่ยเราจะเขาอยากให้เราฝึกในเรื่องของระบบจัดการห้องสมุด ซึ่งมี list dictionary และอื่นๆนะครับโปรเจกต์ระบบจัดการห้องสมุดนะครับ ภาพรวมก็จะมีการเพิ่มหนังสือ ลบหนังสือ ค้นหาหนังสือ แสดงรายการทั้งหมด โครงสร้างข้อมูลที่ใช้นะครับ ก็จะมีหนังสือรายการหนังสือ ฟังก์ชันที่ต้องพัฒนามี add book remove book find book display book ทดสอบโปรเจกต์นะครับ ก็จะมีการทดลองเพิ่มหนังสือหลายเล่มเข้าสู่ระบบ ลบหนังสือบางเล่ม ค้นหาหนังสือ แสดงรายการหนังสือที่มีในระบบ แล้วก็มีเรื่องของการขยายโปรเจกต์ต่อไป คราวนี้นะครับ สมมุติเราทำออกมาแล้ว แล้วเราอยากที่จะส่งงานนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าการ feedback หรือคอมเมนต์งานของตัวของ ChatGPT เนี่ย มันยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ ตัวนี้ผมทำไฟล์ไฟล์หนึ่งชื่อว่า a dot ipynb ผมทำการส่งงานเข้าไปใน ChatGPT ครับ โดยการกดปุ่มนี้นะ นี่ แล้วก็กดส่งงานเข้าไปนะครับ แล้วผมก็ถามว่าผมเขียนโค้ดโปรเจกต์นี้ถูกไหม หลังจากนั้นครับ เขาบอกเลย หลังจากการตรวจสอบในโค้ดโน้ตบุ๊กที่ส่งมาดูเหมือนว่าคุณได้เขียนโค้ดสำหรับระบบจัดการห้องสมุดได้ระบบจัดการห้องสมุดได้ดีแล้วครับ แล้วเขาก็อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าคลาสเรามีอะไรบ้างนะครับ มี add book find books borrow books return book และการทดสอบการใช้งาน class library เพิ่มยืมคืนและค้นหา หลังจากนั้นเขาก็คอมเมนต์งานแล้วว่าโค้ดของคุณทำงานได้ดีและตอบสนองความต้องการของโปรเจกต์ที่กำหนดไว้ โดยมีฟังก์ชันครอบคลุมการจัดการหนังสือในห้องสมุดได้ครบถ้วน คุณสามารถขยายฟังก์ชันหรือความสามารถใหม่ๆ เช่นการจัดการเรตติ้ง รีวิวหนังสือ เพิ่มความสามารถในโปรเจกต์ของคุณครับ สุดท้ายเนี่ยเขาก็จะมีการ analysis นะครับ ใช้โค้ดตรงนี้เนาะ import nbformat นะครับ ว่าเขาตรวจสอบงานของเราอย่างไร เนี่ยครับ ก็คือความสุดยอดของ ChatGPT นะที่มันจะเปลี่ยนแปลงนะในวงการการเรียน Python ไปเลย คือเราสามารถที่จะเรียนด้วยตัวเอง รวมถึงมีโปรเจกต์แล้วก็ทดสอบทำงานได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงที่นี่ครับสำหรับใครนะที่มีข้อสงสัยอะไรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนภาษา Python ด้วย ChatGPT เนี่ยสามารถส่งคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับจะเข้าไปตอบทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ